นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานเปิดงานมหกรรมวิชาการสัมพันธ์เครือข่ายป่าคลอกเมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกาที่โรงเรียนบ้านป่าคลอกอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมวิชาการสัมพันธ์เครือข่ายป่าคลอกประจำปี 2557 โดยมีนายบุญเสริมสุวรรณตภูมิที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายคำรณพันทิพย์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายอนุรักษ์รุ่งเรืองรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตนางนงนภัสพิกุลพ้นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าคลอกตลอดจนคณะผู้บริหารคณะครูบุคลากรทางการศึกษานักเรียนในกลุ่มเครือข่ายป่าคลอกและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมนางนงนภัสพิกุลพ้นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าคลอกกล่าวในนามประธานเครือข่ายป่าคลอกว่ากลุ่มเครือข่ายป่าคลอกประกอบด้วยโรงเรียนบ้านป่าคลอกโรงเรียนบ้านอ่าวปอโรงเรียนบ้านบางโรงโรงเรียนบ้านพาราโรงเรียนศิษย์สุนทรบำรุงและโรงเรียนบ้านเกาะนาคาได้ร่วมมือกันจัดงานมหกรรมวิชาการสัมพันธ์เครือข่ายขึ้นเพื่อเชื่อมความสามัคคีระหว่างครูบุคลากรและนักเรียนในกลุ่มเครือข่ายและเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้สู้โลกกว้างซึ่งในการจัดงานครั้งนี้มีกิจกรรมต่างๆได้แก่กิจกรรมแข่งขันทักษะวิชาการโดยโรงเรียนแต่ละโรงเรียนรับผิดชอบโรงเรียนละ1กลุ่มทักษะวิชากิจกรรมด้านการจัดนิทรรศการแสดงผลงานของครูและนักเรียนกิจกรรมการแสดงบนเวทีของนักเรียนนอกจากนี้ได้รับการอนุเคราะห์เต็นท์และรถสุขาจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตการแสดงจากโรงเรียนภูเก็ตปัญญานุกูลศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบางโรงอ่าวปอพาราและการจัดนิทรรศการของวิทยาลัยเทคนิคถลางนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเปิดงานมหกรรมวิชาการสัมพันธ์เครือข่ายป่าคลอกในครั้งนี้
เห็นความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของ เครือข่ายนะครับในโรงเรียน ป่าคลอกแห่งนี้แล้วนะครับต้องขอชื่นชมนะครับ และก็เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้ว ภูมิใจแทนผู้ปกครองและก็นักเรียน นะครับ ที่ เครือข่ายนะครับได้จัดกิจกรรมที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะเห็นความสำคัญของการพัฒนาที่ป่าคลอกแห่งนี้นะครับ ที่จะให้โรงเรียนทุกโรงเรียนมีความรักมีความสามัคคีก้าวไปด้วยกัน โดยเฉพาะยิ่งทางเขตพื้นที่การศึกษานะครับ เห็นความสำคัญของการศึกษาที่จะทำให้เกิดการทัดเทียม ในการศึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการนะครับ ด้าน ต่างๆนะครับ ศิลปะด้านดนตรีนะครับ การแสดงออกถึงความรักความสามัคคีซึ่งสำคัญเป็นอย่างยิ่งที่ประเทศไทยกำลังต้องการนะครับ ก็คือการทำงานร่วมกันด้วยมีความจิตใจที่มีความรักซึ่งกันและกัน นะครับ ผมเห็นความรักของพี่น้องทุกคนที่มาร่วมงาน ทำความรักให้เกิด เป็น รูปธรรมขึ้นมานะครับ การทำงานร่วมกันด้วยมีการจิตใจที่ดีนะครับ สิ่งมันเป็นความสำคัญมากอย่างยิ่งนะครับ เป็นตัวอย่างให้กับเยาวชน เยาวชนทั้งหลายนะครับ ไม่ใช่แค่เรียนเก่งอย่างเดียวนะครับ จะต้อง มีความสัมพันธ์ร่วมคนอื่นนะครับ จะต้องมีความรัก มีความสามัคคีนะครับ สามารถทำงานกับผู้อื่นได้ อย่างเช่นที่เครือข่ายป่าคลอกทำแห่งนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งก้าว นะครับด้วยความเก่งของโรงเรียนเท่านั้นนะครับ จะต้องมีความสัมพันธ์ร่วมกับผู้อื่นนะครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดนะครับ ต้องขอขอบคุณทางเขตพื้นที่การศึกษานะครับ ผู้อำนวยการทุกโรงเรียนนะครับ ที่นำความดีๆนะครับสิ่งกิจกรรมที่ดีๆ กิจกรรม ในการเสนอ ผลงานทางวิชาการนะครับ เอาเรื่องดีๆนะครับ ให้กับเยาวชน ให้กับผู้ปกครองให้มีความมั่นใจว่าท่านมาเรียนในเครือข่ายป่าคลอกแห่งนี้แล้ว ท่านสามารถพัฒนาเยาวชนให้มีความรัก สามารถเรียนแล้วก้าวไปสู่การเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพ เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพต่อไป